Hello ladies and gentlemen, and the boy and the girl and the girl ตาลายนะครับ Welcome to Bat Number Channel นะจ๊ะ Bat DrummerRider Channel นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เหมือนเดิมนะครับคู่บ่าวสาวนะจ๊ะ พี่ยุทธและพี่หญิง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะไป วังน้ำเขียว ด้วยที่อากาศ สามสิบสี่ สามสิบห้า องศาของกรุงเทพ ขับรถยังไงให้เหงื่อออก โอ้โห ระหว่างนี้นะครับ เราจะไปวังน้ำเขียวแล้วเราก็จะแวะ พวกน้ำตรงน้ำตกอะไรด้วยนะครับ ตอนนี้เราเตรียมข้าวเหนียวกะลาก้อยไปแล้ว ไม่ใช่ โอ้ย มา เราเดินทางกันดีกว่านะครับ ไว้ไปเจอกันแถวๆจุดแวะพักหรือจุดไหนที่สวยๆ เราค่อยเจอกันแล้วกันนะครับณตอนนี้ขอตัวขับรถก่อน บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเส้นของอ่าซอยด้านข้างเดลี่โฮมนะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่ช่วงวังน้ำเขียวนะจ๊ะ อ่า เห็นโค้งอีกแล้ว อือหือ ชีวิตเห็นโค้งไม่ได้เลยทีเดียวจ้ะ <laughs> เป็นไรไว้น่ะ โอ้เต็มเลยครับ ป้ายเยอะมากอ่ะ ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ อืมโค้งสวยจริงแถวนี้ อืม ดู location เนี่ย เป็นแบบภูเขาอ่ะ ฝั่งนู้นก็คือเขาใหญ่อะเนาะ อันนี้เป็นโค้งลงเขาต้องระวังนิดนึงนะครับ พี่เขาพามาเส้นนี้เพื่อเล่นโค้งเลยนี่ เส้นทางสวยนะครับ คนที่รักธรรมชาติน่ามาวิ่งนะ โอเค โอ้ อะไรเนี่ย สวยจัง โค้งเยอะ ธรรมชาติสวย โอ้โห ไบเกอร์หน้ามา อือหือ ธรรมชาติล้วนๆ เรา เรา เราจะอยู่กันท่ามกลางธรรมชาตินะช่วงนี้ เรามาดูโค้งนี้ดีกว่า โค้งนี้อาจจะไม่ได้ลึกโหดมาก แต่คือแบบ ดู location สิครับ โอ้โห ฮะ <laughs> โอ้โห เป็นไง อ่ะ เราโค้งหน่อย อ่า โค้งหน่อย ไม่โค้งเยอะ โค้งหน่อย พอ โค้งหน่อย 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 ครับ เออ มันไม่หน่อยวะ ทำไมมันรู้สึกเยอะจังวะ <laughs> โอ้โห ท่ามกลางธรรมชาตินะจ๊ะ วัยรุ่น เหมือนเขาใหญ่เลยอะ คือผีเสื้อแบบตลอดทางอ่ะ คลิปท่องเที่ยวของเรานี้ก็คือจะเป็นคลิปที่ตัดต่อแล้วทุกคนต้องมีเวลาดูนะเพราะเป็นคลิปที่ยาวจริงๆนะฮะ เพราะส่วนใหญ่ผมจะให้ดูในเรื่องของเส้นทางนี่แหละ เพราะว่า บรรยากาศอ่ะสวยจริงๆนะครับ โอ้โห ดูดูดูโอ้โห อือหือ คุณดูดิ โคตรสวยอ่ะ location สวยอ่ะ เออ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศกันเรื่อยๆนะจ๊ะ มันคืออะไรไม่รู้แต่มันสวยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เขาจะพาแวะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำใจกันก่อน แต่ไม่ต้องทำใจก็ได้ แค่ตอนนี้ก็หอบแล้ว <laughs> แม่งแค่ไม่กี่ขั้นเอง <laughs> เป็นไงบ้างเมเม
เหนื่อย
<laughs> ไปไหนต่อหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับแต่ตอนนี้ ขอพักเหนื่อยแล้วก็ไหว้พระกันก่อนนะฮะ อันนี้เป็นภายในโบสถ์นะครับ ก็จะฟิลประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะครับขอไหว้พระก่อน และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้วนะจ๊ะ จากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเราไม่ไปนะเรามาน้ำตกมวกเหล็กนะจ๊ะ บรรยากาศตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้เข้าไปข้างในครับเพราะว่าข้างหน้าก็เป็นพวก ของกินแซ่บๆนะจ๊ะส่วนใหญ่ก็เป็นข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เราจอดรถตรงนู้นนี่ ที่จอดรถ ดูแล้วถ้าทางวันนี้จะคนเยอะนะครับ นี่ก็จะดูวุ่นๆนิดนึงนะฮะ ไม่รู้เราจะซื้ออะไรเข้าไปหรือว่าข้างในเป็นไงเพราะว่า จำไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะว่ากำลังกลับกรุงเทพเลยนะจ๊ะ วิ่งเส้นเลี่ยงเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับเพื่อที่จะเข้าฝั่งปราจีนหรือฝั่งหนองแค ประมาณนั้นนะนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะจ๊ะ ขอฝาก ช่อง Bat DrummerRider ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกของท่านด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เพื่อผมจะอัปเดต YouTube ท่านก็จะได้เห็นทันทีนะครับแล้วก็เข้ามาชมกันนะฮะ โอเค นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านขอตัวขับรถกลับกรุงเทพก่อนกราบสวัสดีครับ